เดี๋ยวคืนคืนนี้จะเป็นจันหลอนที่ เรียกว่า
ตลกที่สุด
อ่าหลุดธีมที่สุด
ขอโทษนะ คือตั้งแต่ตั้งแต่ตัดสินใจเลือก
เป็นสาวเต็มกาย หาผู้ชายถูกใจไม่มีโอ้โอ้เมื่อคืนฝันดีนะตกฝันฝันว่าพบผู้ชาย
เยอะเยอะเยอะ แย่
ผู้ชายยอดดี
ยอดดี ตุตรุตรุ
แย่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 
อ่าว่าไงต่อนะ
ช่างมันเถอะ
ก็นอกจากเรื่องศาลใช่ไหม ก็ครั้งที่ทำให้เน่อึ้งทึ่งเสียวที่สุดเลยก็ น่าจะเป็นในคืนสักวันหนึ่งในคืนเป็น My Cypher ใช่ไหม เออ
อือฮึ
ก็คือมันเป็นคืนวันที่เราไลฟ์ My Cypher แล้วก็ตอนนั้นอ่ะ ก็คือเหมือนตอนแรกอ่ะ เขาให้เราขึ้นไปรออยู่ข้างบน
อืม
อาใช่
อ่า ทุกคนก็เก็บสัมภาระขึ้นไปข้างบนใช่ไหม แล้วพอทุกคนแบบว่าเก็บของไว้ข้างบนเสร็จปุ๊บ อ่ะ ตอนนั้นเราก็ลงมาไลฟ์กับ เรามารอไลฟ์ เออ เรามารอไลฟ์กับรุ่นพี่ Aisha เพราะว่าตอนนั้นรุ่นพี่ Aisha เขาแบบว่ารอเปิดโมเดลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออ
อืม
แล้วเขาก็เรียกเราเข้าไป แล้วเราก็เข้าไปคุย พอเราเข้าไปคุยเสร็จจบไลฟ์ปุ๊บ แล้วก็เหมือนพวกคุณก็นั่งคุยกันอยู่ข้างล่างต่อ แต่ว่าเน่ก็แบบว่า เออ แบบอินดี้ไง ติส ชอบอยู่คนเดียว ก็เลยขึ้นไปอยู่ข้างบน
สบาย
ขึ้นไปนั่งข้างบนคนเดียว อัน คือ คือตอนนั้นคนที่เน่บอกว่าเน่จะขึ้นไปอยู่ข้างบนก็น่าจะมีนุเนนี่แหละมั้ง น่าจะมีเนนที่เน่บอกไว้ว่าเน่จะขึ้นไปอยู่ข้างบน
อ๋อผมรู้ผมรู้อันนั้นน่ะ
อะไรเงี้ยแบบว่า เออเออเออไอ้ปูด้วย
อา
ก็แบบว่าเออ มี มีอะไรเรียกนะ
อืม
ผมจะไปอยู่ข้างบนอะไรเงี้ย เออ เน่ก็เลยขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วก็หยิบสมุดหยิบกระดาษอะไรขึ้นมาวาดรูปเล่น ใช่ ด้วยความที่แบบไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะว่าเรารู้ เรารู้อยู่แล้วว่า เออ ถึงมันจะมีก็จริง แต่ว่าเขาก็ไม่ได้กะมาทำร้ายถูกไหม
อืมอืม
เออ เขาแบบไม่ได้มีจุดประสงค์ไม่ดีอ่ะ เออ ก็เลยแบบก็ไม่ได้แคร์อะไรมาก ก็เลยแบบขึ้นไปนั่งวาดรูปอยู่ข้างบนคนเดียวอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ก็เหมือนเป็นจังหวะที่ทุกคนแบบใกล้จะกลับกันแล้วอะไรเงี้ย ทุกคนก็เลยแบบว่าขึ้นมาเอาของ ในขณะที่เน่ก็แบบนั่งวาดรูปอยู่ แล้วก็แบบทุกคนก็แบบ ไอ้เน่ เดี๋ยวจะลงไปกันแล้ว เดี๋ยวอย่าลืมเก็บของด้วยนะ เดี๋ยวของที่ของเน่เยอะอะ นี่ก็เลยแบบเก็บของช้ากว่าชาวบ้านไง เออ นี่ก็เลยเก็บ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  นี่ก็จะแบบกำลังจะเก็บของไปที่หน้าประตูใช่ไหม แล้วเน่กำลังจะเปิดประตูออกไป เออ กำลังเปิดเลย กำลังง้างเปิดปุ๊บ
เดี๋ยวระหว่างเออ
แล้วตอนนั้นเขาหายไปไหมอะ
นั่นดิเขายังอยู่ปะ
เออเขายังอยู่ปะ
ก็คือมัน มันเป็นแค่หนึ่งจังหวะแบบเหมือนเวลาคุณถ่ายหรือว่าแฟลชมันเป็นแค่แฟลชเดียวแล้วจังหวะที่คุณกระพริบตาลงไปอ่ะเขาก็หายไปแล้วอ่ะ หมายจังหวะที่เรากรี๊ด
อ๋อ
อา
ไปแล้วอ่ะเหมือนเขาแบบอุ้ยลืม wind walk แป๊บนึงอะไรเงี้ย
อ๋อ
อาหายตัวไม่ทันอย่างงี้
อ๋อโอเคเขาก็ตกใจเราก็ตกใจอะเนาะถ้าจะพูดไป
เออ แบบ ใช่เหมือนแบบ
อืม
เออ
ต่างคนต่างตกใจอ่ะ จังหวะนั้นก็คือแบบจังหวะที่กรี๊ดไปแล้วเขาก็หายไปแล้วอ่ะ เออ